เปิดมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ลูกค้าจะชื่นชอบมากเกี่ยวกับวิวเกี่ยวกับรสชาติของอาหารนะครับ ทางร้านเนี่ยก็จะมีเส้นพิเศษก็คือจะมีเส้นอูด้งด้วย ลูกค้ามาทานก็จะชื่นชอบเหมือนกัน
ทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอยุธยาที่เป็นร้านลับลับลับมากๆ ก็คือเราเข้าซอยสุขุมวิทสิบหกมานะคะ แล้วก็จะเจอป้ายฟู้ดแลนด์แบบนี้ แล้วก็มองมาปุ๊บ นี่เราเข้ามาในลิฟต์แล้วเราก็กดชั้นแปดเลยนะคะ นี่เขาจะมีป้ายบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ชั้นแปด มามาถึงแล้ว โอ้โหทุกคน ร้านลับจริงอ่ะ อันนี้คือยังไม่เห็นตัวร้านเลยนะ มาถึงตรงนี้คือมั่นใจว่าไม่หลงแล้วเพราะอะไรรู้ปะนี่จ้ะแพนไปเลยจากกล้องก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอยุธยา นี่อันนี้ก็ขึ้นเป็นลานจอดรถเลยเฮ้ยคือเก๋มากอ่ะ ใครจะคิดว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจะอยู่แบบเนี้ย คือมันเป็น feel แบบลับชาดำเฮ้ย กว้างมาก ร้านอย่างกว้าง กว้างจริงทุกคนเดี๋ยวตามมาดูวิวไฮไลท์ของเขาคือวิวอ่ะเหมือนอีกโลกนึงเลยอ่ะใครจะรู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคือจะวิวดีขนาดนี้บรรยากาศดีขนาดนี้
สวัสดีครับ ชื่อโบ๊ทนะครับ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอยุธยาครับ เปิดมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ ใช่ครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ลูกค้าจะชื่นชอบมากเกี่ยวกับวิวเกี่ยวกับรสชาติของอาหารนะครับ จริงๆ สูตรนี้คือเป็นสูตรของที่บ้านเลยครับ ก็คือที่บ้านจะเป็นชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นพิเศษก็เลยลองทำขึ้นมาเพื่อจะลองแล้วก็ ทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างส่วนใหญ่จะทำเองทั้งหมดครับ ก็คือจะเป็นรสชาติดั้งเดิมจริงๆจริงจริงๆก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็คือเมนูหลักอะนะครับ แต่ว่าทางร้านเนี่ยก็จะมีเส้นพิเศษก็คือจะมีเส้นอูด้งด้วยก็คือลูกค้ามาทานก็จะชื่นชอบเหมือนกันครับอ่ามีเกี๊ยวหมูเด้งทอดครับ ก็คือเกี๊ยวเนี่ยไส้หมูเด้งเราทำเอง ทุกอย่างทำเองหมดก็คือจะค่อนข้างใส่หมูเยอะมากอะไรเงี้ยครับ ต้องลองดูครับ
ก็คือที่เนี่ยเขามีเส้นให้เลือกเยอะมาก ก็คือมีตั้งแต่มีขาวบะหมี่เส้นเล็ก แล้วก็นี่อันนี้เส้นอูด้งทุกคนแล้วก็จะเลือกเป็นแบบหมูแบบเนื้อแบบแห้งแบบน้ำแบบยำหรือว่านี่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเซตลวกจิ้มเนาะเป็นหมูเป็นเนื้อผสมกันได้เลยนะ คือจะมาเป็นเรือๆแบบนี้เลยจ้ะ แต่บอกก่อนนิดนึงว่าที่เนี่ยรสชาติของอ่าก๋วยเตี๋ยวเขาอ่ะจะเน้นเผ็ดนิดนึง เพราะว่าเขาจะเน้นรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็จัดๆนิดนึง ก็เหมือนที่บอกว่าใครไม่ทานเผ็ดก็สั่งแบบไม่เอาเผ็ดได้ คนคือน้ำเขาเข้มข้นมาก เข้มข้นจริงๆดูดิ คือเป็นมันเลยอ่ะแบบเนี้ยแล้วก็แบบโอ้โหน้ำตกข้นจริงๆจ้ะ คือ ไม่แทบไม่ต้องปรุงอ่ะใช้คำนี้เลยแทบไม่ต้องปรุงหรือว่าใครที่อยากทานแบบว่าแคบหมูทอดแยกๆแบบนี้นะคะ ก็สั่งเป็นจานแยกได้มาทานเล่นคู่กัน หรือว่าสั่งมาแล้วก็เทใส่ถ้วยแบบนี้คือก็ฟินได้อีกแบบนึง เดี๋ยวมาบะหมี่ยำบ้างบะหมี่ของที่เนี่ย จะเป็นเส้นหมี่เปราะ เส้นแบนแบบนี้ใครที่ชอบบะหมี่เส้นแบบเนี้ยแนะนำเลยที่นี่ อันเนี้ยมันคือบะหมี่ต้มยำเขาก็เลยจะมีหมูสับมาด้วย แล้วก็มีถั่วโรยมาด้วย เออถ้าจัดจ้านดีคือชอบตรงที่ว่าที่เนี่ยไม่ต้องปรุงรสชาติเขาดีอยู่แล้ว มาที่ลวกจิ้มกันดีกว่า อันนี้คือนันนี่เล็งไว้นานมากแล้วมันน่ากินมากโอ้ยหมูเด้งๆคือจะบอกมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เนี่ยฟินมากระหว่างที่นั่งอยู่ใช่ปะลมมันก็จะพัดโชยมาตลอดอ่ะมันเย็นมากจริงๆทุกคนแล้วก็คือหันไปก็คือวิวแบบ แม่น้ำอย่างนี้เลยอ่ะพลาดไม่ได้ เกี๊ยวกรอบๆไส้แน่นๆที่เนี่ยเขายังมีเมนูอาหารญี่ปุ่นด้วยมีพวกซูชิอะไรแบบนี้ใครที่ไม่อยากทานก๋วยเตี๋ยวแต่อยากทานซูชิก็มาทานที่นี่ได้คือมาที่เดียวได้กินทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นอาหารไทยๆแล้วก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นเป็นซูชิด้วยโอ้ยเลิศทุกคนครบ
ร้านอยู่ตรงสุขุมวิทสิบหกนะครับ ก็คือตรงนี้จะเปิดเฉพาะวันทำงานเลย ก็อยากให้มาลองทานดูครับ จะได้รู้ว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือจริง ๆ เป็นยังไงครับอ่าเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ ตอนช่วงเที่ยงก็จะมีคนเยอะนิดนึงครับ ก็อาจจะต้องมาต่อคิวบ้าง แต่นอกนั้นก็คือจะสบายๆครับ ตรงนี้ครับอ่าสังเกตได้ง่ายว่าตึกฟู้ดแลนด์อยู่ด้านล่าง ก็คือสามารถขึ้นลิฟต์ทางฟู้ดแลนด์กดชั้น แปด ได้เลย หรือว่าทางอาคารจอดรถอะครับ ก็คือจะมีลิฟต์อยู่ตัวหนึ่งทางเข้าเลย ตรงที่รับบัตรเลยจะเห็นลิฟต์อยู่ตัวหนึ่งสามารถกดชั้น แปด ขึ้นมาร้านได้เลยครับ เปรี้ยวปากรีวิว